แกงแคไก่ใส่มะแขวนค่ะ
มะแขวนคือ
ของดีเมืองน่านเจ้าเป็น
ของดีเมืองน่าน
จ้าเป็นสมุนไพรชนิดหนึ่งค่ะเห็นเลยค่ะ แกงแคไก่ค่ะ ใช้สมุนไพรนะคะ จากจังหวัดน่านค่ะ
ภูวนาถค่ะ ภูวนาถกะหรี่สองปั๊บนะคะ สวัสดีค่ะพี่ แห้งและกรอบมากค่ะ อันนี้ชุมชนคุณธรรมบ้านเชียงนะคะ จังหวัดอุดรธานีค่ะ ไปยี่สิบบาทเพื่อนๆ ซุปเนื้อเอ็นแก้วเนื้อข้างในนะคะ
จากเบตงเลยค่ะ
อ่า มาจากเบตงเลยนะคะ เจ๊ปูค่ะเพื่อนๆ หกสิบบาทเท่านั้น กุยช่ายเบตง ด้านหลังทำกันใหม่ๆเลย
ใช่ค่ะ
วันนี้พี่ขายเท่าไหร่คะเนี่ย
ร้อยเดียวค่ะเหมือนเดิม
โอ้นี่นี่ถุงใหญ่ๆนะคะ มีห้าตัวตกแล้วตัวละยี่สิบบาท ปลาสลิดตัวละยี่สิบบาทค่ะเพื่อนๆนะคะ ใครอยากทานนะคะ ของทะเลแห้งของฝากจากหาดใหญ่เชิญได้ค่ะ ร้านโชกุน ชื่อณโชกุนนะคะ ณโชกุนค่ะเพื่อนๆ ขอบคุณมากค่ะ วาสนาของฝากเมืองตากค่ะ นี่ขวัญใจแม่ๆเลยร้านเนี้ย ไปโอทอปนี่คนลุมเลยนะคะ เยอะมากร้านนี้ ขอจับผ้าหน่อยนะ
ปูก้ามดาบค่ะ
เขาเรียกอะไรนะคะ
ปูก้ามดาบ
ปูก้ามดาบ ดาบ อ่า นี่ก้ามใหญ่ๆเหมือนดาบนะคะ โอ้ น่ารักมากเลยอ่ะ
ลายของจังหวัดค่ะ
เป็นลายของจังหวัดนะคะ ขอบคุณมากเลยนะคะ อยู่ตรงนี้นะคะ สมุทรสาคร เพื่อนๆแวะมาได้ มาดูกางเกงปูนะคะ แล้วนัก ท่องเที่ยวต่าง
Can just see right here, and especially you can just have it right here too without free of charge.
ชาตินะคะ เมื่อตะกี้ที่ริทเห็น น่ะ เขาก็มาได้ชิม อาหารที่เป็นแบบ อาหารไทยนะ คะ อาหารไทยแท้ๆที่แบบว่า
ซึ่งวันนี้นะครับโอ้โห
อ่า คนไทยทำคนไทยขาย
แต่ละท่านไม่เพียงแค่มาเดินร่วมงานของเรานะครับ
รสชาติรสมือคนไทยเพื่อนๆ
แต่ท่านเอ่อใส่ชุดไทยงดงามมาก
แล้วราคาก็เป็นราคาน่ารักนะคะไม่มีสองมาตรฐาน ราคาคนไทย
ฝากร้านนะคะ ร้านลาบเป็ดหนองแดค่ะ จากกรมปศุสัตว์นะคะ มาเที่ยวงานมหรสพสมโภชเฉลิมพระเกียรติในหลวงค่ะ งานมีวันที่ สิบเอ็ด ถึงวันที่ สิบห้ากรกฎาคมนะคะ
หรืออีกไม่กี่อึดใจนะครับ
สวัสดีค่ะเพื่อนๆวันนี้นะคะริทอยู่ที่ท้อง Sanam Luang ค่ะ
อย่างที่แจ้งไปตอนต้นนะครับ ทุกท่านจะได้เห็นกับริ้วขบวนเฉลิมพระเกียรติพูดเลยว่าแต่ละริ้วขบวนนั้น
ตรงนี้เป็นจุดเช็คอินนะคะถ่ายภาพตรงด้านหลังนิทรรศการนะคะ วันนี้ที่ริศพาเพื่อนๆมาก็คืองานมหรสพสมโภชนะคะเฉลิมพระเกียรติพระบาทสมเด็จ
วิจิตรงดงาม มากๆทีเดียวเลยนะครับ
พระเจ้าอยู่หัว เนื่องในพระราชโอกาสนะคะ พิธีมหามงคลเฉลิมพระชนมพรรษาหกรอบค่ะ
อ๋อครับโอ้โห เดี๋ยวเราลองไปสัมภาษณ์พ่อค้าแม่ค้ากันนิดนึงครับว่าว่าครับว่า
ยี่สิบแปดกรกฎาคมนะคะสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดนะคะ คลิปก่อนหน้านี้นะคะลิ
ขนมไทยเนี่ยครับคือเคยได้ยินแต่ชื่อครับพี่อันนี้แบบจะมาสาธิตอะไรอะครับ
มีเดินแล้วหนึ่งคลิปนะคะก็คือ คลิปตรงนี้ค่ะหน้าศาลฎีกานะคะ ก็จะเป็นของกินของแต่ละจังหวัดนะคะ
ของบูธเรานะคะวันนี้จะมาสาธิตทำขนมไทยผงโบราณ
มีทั้งในกรุงเทพและต่างจังหวัดนะคะ เขาจะรวมๆกันค่ะแต่ละร้านนี่น่ากินมากๆเพื่อนๆ แต่ละร้านนี่แบบว่า
รสชาติก็จะหวานหวานมันมันหอมหอมของถั่ว
ทำร้ายจิตใจคนเป็นกรดไหลย้อนมากๆนะคะ
สูตรที่
ส่วนตรงกลางนี้นะคะ เป็นของกินแบบสมัยโบราณหาทานยากค่ะ น้องๆมาสาธิตแล้วก็แจกให้ชิมฟรีนะคะ เดี๋ยวถ้าเสร็จแล้วนะ ลิจะพามาแต่ตอนนี้
ใช่ค่ะไม่เสียค่าใช้จ่าย
เราเรามาทางนี้ก่อนนะคะ
อ่า
ทางพวกผลิตภัณฑ์ต่างๆนะคะผลิตภัณฑ์ชุมชนนะคะ
สำหรับวันนี้นะครับใครอยากลองชิมไข่หงส์ขนมไทยโบราณนะครับว่าจะหวานมันกลมกล่อมขนาดไหนเรียนเชิญที่บูธตรงกลางนี้เลยนะครับอันนี้แค่เป็นตัวอย่างนะครับที่
ตรงนี้จะเป็นเสื้อผ้าค่ะ อดใจไว้นิดนึงนะคะขนมไทยโบราณนะคะ ที่เราจะจะไปถ่ายนะคะรอให้น้องตั้งร้านเสร็จก่อน
อยากให้ลองลิ้มลองนะครับผม At right here in the middle of the field, I have
ขอนแก่น นะคะ ก็จะมีการผสมผสานกันคล้ายๆ
um, awesome stuff.
สินค้างานโอทอปไปเที่ยวงานโอทอปนะคะ
They say that
แต่ ว่า
so many traditional snacks that you never have seen anywhere before.
งานจะอยู่ ตรงกลางท้อง Sanam Luang นะคะ ก็จะได้ feel อีกอย่าง หนึ่ง
You can just see right here.
แล้วนัก ท่องเที่ยวต่าง ชาตินะคะ เมื่อตะกี้ที่ลิศเห็น
And especially, you can just have it right here too, without free of charge.
น่ะ เขาก็มาได้ชิม อาหารที่ เป็นแบบอาหาร ไทยนะคะ อาหารไทยแท้ๆที่แบบว่า
ซึ่งวันนี้นะครับโอ้โหแต่ละท่านไม่เพียงแค่มาเดินร่วมงานของเรานะครับ
อ่า คนไทยทำคนไทยขาย รสชาติรสมือคนไทยเพื่อนๆ
แต่ท่านเอ่อใส่ชุดไทยงดงามมากเลยครับสำหรับพิธีเปิดของเราวันนี้
แล้วราคาก็เป็นราคาน่ารักนะคะไม่มีสองมาตรฐาน ราคาคนไทยนะคะ คนไทยกินฝรั่งกินชาวต่างชาติกิน แล้วเห็นเขามาซื้อแล้วแบบไส้กรอกอีสานอะไรเงี้ยน่ารักมากก็คงไม่เคยลองทานนะคะอ่า
สำหรับใครที่มางานของเรานะครับแล้วรู้สึกว่ามีเพื่อนอยากชวนเพื่อนอุ้ยแต่ว่าเอ่อไม่ได้บอกเพื่อนมาก่อนล่วงหน้าไม่ต้องเสียใจนะครับเพราะว่าวันนี้นะครับเป็นวัน
ซื้อไม้หนึ่ง แล้วก็เดินยิ้มกันไปนะคะสองคน พวกเครื่องประดับก็มี อุ้ยของกินมีตรงนี้อีกอะค่ะเพื่อนๆ
แรกเท่านั้น ย้ำนะครับว่างานของเรานะครับจัดขึ้นทั้งหมด ห้า วันห้าคืนด้วยกันนะครับเพลินกับบรรยากาศแบบไทยๆได้
อ๋อเมื่อกี้เจ๊ฮัวนะคะเจ๊ฮัวอยู่ตรงศาลฎีกาค่ะเพื่อนๆ ทางฝั่งศาลฎีกานะคะแล้ว
อิ่มหนำใจกันเลยทีเดียวนะครับ
เห็นบอกว่าแต้จิ้นเสงขนมเปี๊ยะอยู่ตรงนี้
วันนี้เป็นวันแรกเท่านั้นนะครับยังมีอีกอื่นๆ วันอื่นๆที่จะให้
ข้าวยำนะคะ
เอ่อมีสิ่งที่ให้รอติดตามชมเยอะแยะมากมายนะครับ
ลิศหิวอ่ะ คลิปที่แล้วลิศเล่าให้เพื่อนๆฟังใช่ไหมว่า
แล้ววันนี้นะครับที่ในช่วงของเอ่อพิธีเปิดของเรานะครับพี่ๆจะเอ่อเพื่อนๆจะได้เห็นกับริ้วขบวนที่
ลิศเป็นกรดไหลย้อนนะคะ แล้วก็ทอนซิลอักเสบ พอเรากินกินน้อยเนี่ย มันจะหิวบ่อยค่ะ
อลังการมากครับเพราะว่ามีการร่วม
ขนมจีบต้มเฮียเสกนะคะ
เอ่อร่วมงานจากหลายฝ่ายด้วยกันทั้งภาครัฐภาคเอกชน แล้วก็มีพี่ๆจากว่า
เราลิศเป็นคนแบบ
วันนี้มาเที่ยวไทยรวมอยู่ที่นี่ที่เดียวที่สยาม
ปกติธรรมดาลิศเป็นคนที่ชอบกินจุกกินจิกอยู่แล้วนะคะ ตรงนี้เป็นเวทีใหญ่ค่ะเพื่อนๆเนี่ย จะมีการแสดงนะคะ
นอกจากนี้นะครับก็ยังมีนิทรรศการเฉลิมพระเกียรติด้วยนะครับอยู่ที่ศูนย์ด้านหน้าของงานของเราซึ่งเอ่อ
ตอนช่วงเย็น ตรงนี้เป็นเวทีเล็กค่ะ ซ้อนเวทีกันอยู่
เข่าขวาตั้งเข่าซ้าย
พื้นที่นะครับตรงนี้งานของเราก็ถูกตกแต่งอย่างวิจิตรการ
ผลิตภัณฑ์วัฒนธรรมไทยนะคะ
เชิญเชิญคุณหนุ่มกับคุณแหม่มมาหน่อยด้วยครับพี่รัน
ตา นะครับ
คุณครูมาช่วยหน่อยครับคุณครูละครมาช่วยกันหน่อยลูก อ่ะไหนตัวนางทำท่าสิ
ไม่ทำอะไรวิจิตรเลยซึ่งพิธีกรส่วนตัวนะครับ ตอนนี้ก็คือให้เขาที่อยู่ตรงกลางลานประมาณนะครับตรงไปซ้ายขวา
ข้างนี้ใครคุมนะลูก เดี๋ยวเดี๋ยวอย่าเพิ่งเราอย่าเพิ่งเข้านะ
มีทั้งของกินของใช้นะครับเอ่อ
ตามข้างนี้ใครคุมโจเอาโฟมออกไปก่อน
เครื่องผ้ารูปพรรณต่างๆตรงนี้นะครับพูดเลยว่ารอบตาล่อใจมากที่สามารถเดินชมท่องเที่ยวงานได้เลยนะครับงานวันนี้จัด
โฟมหลุดออกไปเลย ปอมเอาโฟมออกไปก่อนลูกปอม เอาโฟมออกไปก่อน
มีผักด้วยอ่ะ
ยาวๆนะครับจนถึงสี่ทุ่มอ่าของไม่หมดไม่ได้ชิมอะไรวันนี้ต้องได้ชิมนะครับผม
ผักบ้านๆ แต้จินเสง สวัสดีค่ะ นี่ไงขนมเปี๊ยะที่ลิศบอก เจ๊มาอยู่ตรงนี้นะคะ ตรงโซนทางนี้ เป็นขนมเปี๊ยะเจ้าเก่าแก่ที่อร่อยอีกหนึ่งเจ้านะคะ ราคาน่ารักด้วย มีอันเล็กๆเนี่ยให้ลองกินนะคะ มันมีหลายไส้อ่ะเพื่อนๆ
ไอ้ไอ้แบบนี้มันมีไส้มันม่วงมาด้วย
อืม มีไส้มันม่วงด้วย อย่างห่อเล็กๆนี่เจ๊ขายสิบห้าบาทนะคะ
สิบห้าบาท
เพื่อนๆซื้อลองชิมก่อนก็ได้ แล้วว่าถ้าอยากกินยังไงอ่ะ แล้วก็ซื้อเป็นกล่องใหญ่ไปก็ได้ค่ะเนี่ย ถ้าชอบแล้วก็ซื้อเป็นของฝากได้นะคะ กล่องใหญ่นี่กล่องละกล่องเล็กหนึ่งร้อยนะคะ หนึ่งร้อย แล้วก็เป็นกล่องใหญ่หนึ่งร้อยห้าสิบค่ะ นี่ ราคาไม่แพงด้วย เป็นสินค้าโอทอปนะคะเพื่อนๆ แต้จิ้นเสงค่ะ แต้จิ้นเสงนี่เขตบางรัก อาเจ้จ๋า ไม่เป็นไร หนู หนู หนูเป็นทอนซิลอักเสบนะ หนูเอาไปเนี่ย หนูไม่ได้ทาน เจ้เอาไว้ขายเนี่ย หนูดีใจ <laughs> ขอบคุณมากค่ะ
สองแถว
ขอบคุณนะ
นะครับต่อจากโคม
เจอแล้ว แต้จิ้นเสงค่ะ ฝากร้านด้วยนะคะ ขอบคุณมากค่ะ
จัดให้หน่อยครับ นักร้องด้วยครับนักร้องอยู่แถวหน้าแบ่งให้เท่าๆกันนักร้องนักดนตรีแบ่งให้เท่าๆกัน
จังหวัดเพชรบุรีค่ะ เป็นพวกหม้อแกงนะคะ
หนูต่อจากโคมลูกนักดนตรีต่อจากโคมนักดนตรีนักร้องต่อจาก
นี่กางเกงอ่ะกางเกงปู เพื่อนๆเสื้อปูกางเกงปู เป็นลายปู
แล้วเดินออกมาพร้อมกัน
นี่ สมุทรสาครค่ะ จะเป็นอัตลักษณ์ของเขานะคะ สวัสดีค่ะ กางเกงปูน่ารักมาก
ของจังหวัดนะคะปูก้ามดาบค่ะ
ขอจับผ้าหน่อยนะ เขาเรียกอะไรนะคะ
ปูก้ามดาบ
ปูกล้ามดาบ ดาบ อ่า นี่กล้ามใหญ่ๆเหมือนดาบนะคะ โอ้ น่ารักมากเลยอ่ะ
แล้วนักร้องนักร้องนักร้องนักดนตรีมาต่อ
เป็นลายของจังหวัดนะคะ ขอบคุณมากเลยนะคะ อยู่ตรงนี้นะคะ สมุทรสาคร เพื่อนๆแวะมาได้ มาดูกางเกงปูนะคะ
พอ พอเขาเป็นผู้ใหญ่ที่นั่งบนเวทีเสร็จนะคะหนูปล่อย ขนาดนั้นนะปล่อยโคมมา
ระยองค่ะ
แล้วเดี๋ยวโคมอ่ะจะมาบล็อกขึ้นบนเวทีเดินเลยมา
เขากำหนดการแสดงนะคะ ปล่อย ปล่อยโคมปล่อยอะไร
นักร้องนักดนตรีมาต่อแถวเทวดาหนังฟ้าเป็นสองแถวข้างหน้านะครับ เพราะฉะนั้นคนที่นั่งแถวหน้าลูก
หยุดนิดนึงนะ แล้วหมุนให้เพื่อนๆเผื่อลิศ
ต้องนั่งคุกเข่าได้
เผื่อลิศถ่ายไม่ครบนะคะ
อ่าสมมุติ
น้องๆเจ้าหน้าที่ก็เดินนะคะ
ข้างหนูพอไหม
เดินตรวจ
หนูข้างหนูพอไหมลูกพร้อมไหมพร้อมเดินไหม ไม่ใช่นักร้องนักดนตรีตามหลังสิลูก นักร้องนักดนตรีตามหลังโคมลูก
ดูสภาพลิศนิดนึงนะคะ <laughs> จริงๆแล้วใส่แจ็คเก็ตกันแดดมาค่ะ แต่ถอดไปแล้วร้อน
อ่ะ เดินไวเดินไว
สวัสดีค่ะ เอาหันหน้าดูลิศนิดนึงนะคะ
เดินผ่านหน้ามาครับโคม
เดี๋ยวจะ เอ๊ะ คนถ่ายหน้าตายังไงนะนะคะ
อ่า backstage บอกด้วยสิ
ลิศไม่ได้ใส่ตาสั้นค่ะ อันนี้ไว้ใส่กันลมเฉยๆนะคะกันลมแล้วก็
หยุดหยุดก่อนหยุด หยุด
กันฝุ่นอะไรพวกนี้ กันน้ำมันกระเด็นเวลาถ่ายแบบพวกของร้อนๆนะคะ
แบ่งช็อตให้ครูหน่อยใครจะนำโคมอาฟ้าออกเสร็จหนูก็ใครนำนักร้องนักดนตรีแบ่งบอมกับนุแบ่ง
พอแล้วเนอะ <laughs> ดูแค่นี้พอนะคะ
ตอนส่งเทวดานางฟ้าใครส่ง
อยากให้มากันเยอะๆค่ะงานแบบเนี้ย มา มาเป็นกำลังใจให้พ่อค้าแม่ค้านะคะให้คนที่มาขายของอะ
เพราะว่าบอมอาจจะออกเซตหลัก
เป็นพวกพี่น้อง
ข้างนี้ใครส่ง โจโจต้องเป็นคนส่งถ้าเกิด
เป็นพวกอ่าวิสาหกิจชุมชนอะไรต่างๆนะคะ
ถ้าเกิดบอมจะส่งเทวดานางฟ้าบอมต้องอยู่
บางอย่างอยากได้กำลังใจนะคะ อยากได้
โจนำโคม
เนี่ยงานพวกนี้มันเป็นอิคิไกอีกค่ะ เป็น เป็นงานที่ทำด้วยใจอะ
อ่ะเดิน พอผู้ใหญ่ขึ้นเสร็จเดินไวนะอ่ะโจนำมาแล้ว
หากเราได้ไปคุยกับ เจ้าของร้านหรืออะไรเราจะรู้เลยนะคะ เขาทำด้วยความรักด้วยอะไรอย่างเงี้ย บางทีของมันก็จะมี มันจะมีราคาสูงนิดนึงนะคะ แต่พอเขาอธิบายถึงสิ่งที่เขาได้ทำแล้วนะคะ มันไม่ได้ง่ายอะ มันยากอะเพื่อนๆ มันใช้ความละเอียดความปราณีตอะ เราจะรู้สึกเลยว่ามันไม่ได้แพงแล้วมันมีคุณค่าทางใจมาก เวลาเราซื้องานพวกนี้ไปนะคะ เป็นฝีมือคนไทยค่ะ แล้วเราก็อุดหนุนกันนะคะ อุดหนุนเพื่อเป็นกำลังใจกัน อันนี้วาสนาของฝากเมืองตากค่ะอันนี้ขวัญใจแม่ๆเลยร้านเนี้ย ไปโอทอปนี่คนลุมเลยนะคะ เยอะมากร้านนี้ สวัสดีค่ะแม่
สวัสดีค่ะ
<laughs> สวัสดีค่ะ
สวัสดีจ้า
นี่วาสนาอยู่ตรงนี้ค่ะ อยู่ตรงกลางๆเดี๋ยวลิจะหันให้ดูนะคะ
อยู่ตรงนี้
ว่าอยู่ตรงไหน อยู่แถวๆมาทางฝั่งหน้าวัดมหาธาตุแล้ว นี่ค่ะ นี่นี่ตรงจุดที่ลิศเริ่มนะคะ ขออภัยนะคะ ถ้าติดหน้าใครไปนะคะลิศไม่ได้ไม่มีจุดประสงค์อะไรเลย คืออยากประชาสัมพันธ์งานเฉยๆนะคะ นี่ค่ะแม่นะคะ วาสนาอยู่ตรงนี้นะคะ เป็นพวกกายศาสตร์ต่างๆนะคะ
น้ำปลา เมี่ยงคำวันนี้แม่มีเมี่ยงคำมา
หนูขอ แม่มีเมี่ยงคำด้วย
อ่านี่ไงเมี่ยงคำหนู
แม่ขายยังไงคะเมี่ยงคำ
ชุดละหกสิบ
โอ้โห
อร่อย
ขายราคาน่ารัก
มีมะเขือพวงด้วย
มากๆ
มีแบบทุกอย่างในเนี้ยอ่ะแล้วก็มีอะไรล่ะ ตะไคร้ฟอกเลือด
อ่า
ทุกอย่างเลย
เชิญค่ะแม่เชิญเลย
อ่ะชิมเลยค่ะ
แม่ขายเมี่ยงคำแค่หกสิบบาทเท่านั้นค่ะร้านกายศาสตร์เมี่ยงคำนะคะ
ชิมก่อน ชิมได้เลยค่ะกายศาสตร์ ใหม่ๆเลยค่ะ
ของร้านวาสนากายศาสตร์ค่ะ
อันนี้ถุงละร้อยค่ะอันนู้นหกสิบค่ะ เมี่ยงคำอร่อย ทานข้าว
แล้วกายศาสตร์นะคะ ซอยซอยใหม่ๆเลยอ่ะ อันนี้เป็นจังหวัดบึงกาฬค่ะ ข้าวเม่าแปรรูปแม่น้อยนะคะ ข้าวเม่าข้าวแตน ร่มสวย เป็นกระดาษหรือเปล่า กลัวฝนอย่างเดียวเลยนะคะ เพื่อนๆลิน่าจะประสาทแล้วนะคะ เดินถ่ายวิดีโออยู่แล้วก็เอ๊ะโทรศัพท์หายไปไหน อันนี้มีข้าวนะคะ โชกุนค่ะ ของฝากนะคะ หาดใหญ่เพื่อนๆ สวัสดีค่ะ เป็นพวกปลาเส้นนะคะ อาหารทะเลแปรรูปนะคะ ผักผลไม้อบกรอบ freeze fry นะ freeze freeze dry ค่ะเพื่อนๆ เม็ดมะม่วงนะคะ อ่า มีปลาหมึกด้วยนะคะ ใครอยากทานนะคะ ของทะเลแห้งของฝากจากหาดใหญ่เชิญได้ค่ะ ร้านโชกุน ชื่อณโชกุนนะคะ ณโชกุนค่ะเพื่อนๆ ขอบคุณมากค่ะ หมึกเกาหลีก็มี
นักร้องนักดนตรีบล็อกดีๆครับคนละแผ่น backstage ช่วยกูจับหน่อยโตบอกเขาคนละแผ่น
อืม เพื่อนๆหน่วยปฐมพยาบาลอยู่ทางนี้นะคะ มาจากโรงพยาบาลราชวิถีแล้วตอนเย็นแมลงปอเริ่มบินท้อง Sanam Luang แล้วค่ะ ขนมจีนหมอดิหมอดินจังหวัดราชสีมานครราชสีมานะคะ ราคาเนี่ยน้ำยาอะไรพวกนี้อยู่ที่ห้าสิบบาทเท่านั้นเองค่ะ ขออนุญาตถ่ายหน่อยนะคะ อ่า หอมๆเลยค่ะ มีน้ำยาปลาดิบ น้ำยาหวาน น้ำยาปลา น้ำยาปู น้ำยากะทินะคะ ไก่ทอด ขอบคุณค่ะ อันนี้มีการบินไทยนะคะ ปาท่องโก๋การบินไทยค่ะ
แต่ถ้าคุณคนหมดเนี่ยคุณก็จะเหลือรสเดียว ถ้าคุณคนคนปุ๊บมันจะสามสี ถ้าสาม
กาแฟบ้านทรัพย์ศิลาทอง
ของเราก็แบบว่า
สวัสดีค่ะ นี่บดเองคั่วเองนะคะ
คนคนนิดหน่อย
เวลาที่เขามิกกาแฟมาเป็นสีๆแยกเป็นชั้นๆน่ะเพื่อนๆ ดูดจากข้างล่างแล้วดึงขึ้นนะคะ จะอร่อยมาก จะได้หลายหลายรสชาติ ลาบเป็ดหนองแด
สวัสดีค่ะ
<laughs> ไปหาแม่มาแล้ว ไปหาแม่มาแล้วนะคะ
อันนี้มากับกรมปศุสัตว์
อ่า อันนี้เป็นของกรมปศุสัตว์นะคะ
ก็จะเป็นลาบเป็ด ลาบเนื้อ ลาบหมูค่ะ
รอบนี้มีลาบเนื้อด้วย เมื่อกี้แม่บอกนะคะ
ใช่ค่ะ
มีลาบเนื้อ มี โอ้แม่ให้แม่แม่โชว์ให้แล้วเนี่ย แบบน่าทานมากนะคะ
ค่ะ
ตรงฝั่งทางศาลน่ะ
อันนี้ต้มยำอันนี้เป็นต้มยำขาหมูนะคะ
อ่า มีต้มยำขาหมูค่ะ
เปื่อยมากแล้ว
เปื่อยแล้วใช่ไหม
เปื่อยแล้วค่ะ
เนี่ยค่ะ แล้วก็มีพวกต้มแซ่บนะคะเล้งแซ่บอันนี้ต้มแซ่บเป็ดเพื่อนๆนี่มีเป็ด
ต้มแซ่บเป็ดต้มแซ่บซี่โครงหมู
ต้มต้มแซ่บเป็ดนะ แล้วก็ต้มแซ่บซี่โครงหมูนะคะ เดี๋ยวพี่ขออนุญาตนะ นี่นี่เพื่อนๆ ที่นี่เขาจะเป็นแบบหอมแบบไอ้นี่ค่ะ น้ำมะมะขามเปียกอ่ะ กินแล้วมันจะนัวนัวละมุนนะคะ อร่อย
ขอบคุณพี่ลิชี่มากค่ะ
ค่ะ พี่ไปก่อนนะค่ะ
ก็จะมีเป็นปลานิลไร้ก้างค่ะ
อ่ามีปลานิลด้วยนี่อร่อยเพื่อนๆ
เป็นปลากระชังน้ำโขงนะคะ
อันนี้ทอดใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ
ขอบคุณค่ะ
แล้วก็จะเป็นเนื้อโคขุนหมูทอดหมูปิ้งค่ะ
อ่า เนื้อโคขุนหมูทอดหมูปิ้งนะคะ ราคาก็เนี่ยราดข้าวห้าสิบนะคะเจ็ดสิบห้าสิบ
มากค่ะฝากร้านด้วยนะคะ มาเที่ยวงานเยอะๆค่ะ
มาเที่ยวงานเยอะๆ ไหนฝากร้านหน่อย ไหนพูดพูดพูดชวนคนหน่อย
ค่ะ ก็ฝากร้านนะคะ ร้านลาบเป็ดหนองแดค่ะ จากกรมปศุสัตว์นะคะ มาเที่ยวงานมหรสพสมโภชเฉลิมพระเกียรติในหลวงค่ะ งานมีวันที่ สิบเอ็ด ถึงวันที่ สิบห้ากรกฎาคมนะคะ
ขอบคุณมากค่ะ
ขอบคุณมากค่ะ
อันนี้เป็นแม่กรไพลินนะคะ ไส้อั่วสมุนไพร อันนี้แนะนำนะคะ ร้านลาบเป็ดเนี่ยอร่อยค่ะเพื่อนๆ แล้วอยากกินอยากกินเผ็ดมากเผ็ดน้อยบอกได้ อันนี้เป็นอ๋อปลาสลิดค่ะ ปลาสลิดนะคะ ปลาสลิดแม่จิ๋วใช่ไหมคะ สวัสดีค่ะแม่จิ๋วจำได้แล้ว
สวัสดีค่ะ
ร้านนี้ลี่เคยถ่ายนะคะ
ค่ะ
อืมมีปลาสลิดแดดเดียวค่ะ โอ้ อันนี้ทอดใหม่ๆเลยใช่ไหมเนี่ย
ใช่ค่ะ มาทอดที่นี่เลยค่ะ
มีปลาสลิดแดดเดียวมีไข่ปลาสลิดด้วยแล้วก็
มีไข่ปลาสลิดช่วงนี้หน้าฝน หน้าฝนมีไข่ปลา
แล้วก็มีแบบที่ยังไม่ทอดนะคะเพื่อนๆ
ปลาแดดเดียว
สวัสดีค่ะพี่ สวัสดีค่ะ
ฟัง
ใช่ใช่
อ่า
นี่ไงร้านนี้ไงที่เราไปที่ธกสนะคะ ที่เราไปเจอกันน่ะ
ใหม่ มาออก
มีปลาสลิดผัดผัดกะเพราปลาสลิดผัดพริกแกงปลาสลิดผัดผัดพริกแกงเนี่ยอร่อยมันจะหวานหวานหน่อยนึงอร่อยค่ะเพื่อนๆก็
ตอนนี้มีเพิ่มทรงเครื่องมานะคะ
แล้วแล้วแต่เพื่อนๆนะคะ จะชอบแบบไหน อันนี้เป็นทรงเครื่องค่ะเนี่ยค่ะ
จากสมุทรปราการบางพลีค่ะ
เพื่อนๆลิศให้เบอร์นะคะ
บางพลีค่ะ
เบอร์ไลน์นะเพื่อนๆ ศูนย์ เก้า ห้า แปด หก ห้า สี่ ห้า ห้า สี่ ค่ะ ศูนย์ เก้า ห้า แปด หก ห้า สี่ ห้า ห้า สี่ เบอร์ไลน์เนาะ
ค่ะ เพิ่มลายได้เลยค่ะ
อ่าเพิ่มไลน์ได้เลยนะคะมีอย.
ทักมาได้นะคะ ตอนนี้มาเจอกันได้ที่ Sanam Luang นะคะ
อ่าเจอกันได้ Sanam Luang ถึงวันที่สิบห้า
ถึงวันที่สิบห้าค่ะ
สิบห้ากรกฎาคมนี่เพื่อนๆมีปลานะ
บูธอยู่เลขที่เท่าไหร่
มันไม่มีเลขที่
ไม่มีเลขที่นะ เดินเข้ามาข้างในอ่ะนะ กลางกลาง โอเค เดี๋ยวฝากไว้ก่อนค่ะ ไม่อยากหิ้ว
อย่างนี้วันนี้พี่ขายเท่าไหร่คะเนี่ย
ร้อยเดียวค่ะ เหมือนเดิม
โหนี่นี่ถุงใหญ่ๆนะคะมีห้าตัวตกแล้วตัวละยี่สิบบาทปลาสลิดตัวละยี่สิบบาทค่ะเพื่อนๆนะคะ
ใช่
ทอดเรียบร้อย
ห้า ห้าตัวร้อยสี่ตัวร้อยใหญ่ ๆ เลยค่ะ
แล้วแต่ไซส์นะคะห้าตัวสี่ตัว
ค่ะ ค่ะ
ร้านนี้เป็นร้านที่ขายแบบน่ารักราคาน่ารักมากนะคะ เราจะเจอพี่เขาเนี่ยวันจันทร์นะคะ ที่ตลาดนัด
กรมส่งเสริม
กรมส่งเสริมการเกษตรค่ะ ที่มหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์ก็คือตรง บี ที เอส นะคะ บี ที เอส เกษตรเนี่ยลงมาจะเจอตลาดเลยค่ะ แล้วไปเจอพี่เขาได้นะคะ ทุกวันจันทร์ใช่ไหม ทุกวันจันทร์นะคะ
ค่ะ
เดินเข้าไปตรงท้ายๆนะคะ เราก็จะเจอร้านพี่เขานะ โดดเด่นอยู่หนึ่งร้านค่ะ
นักดนตรีนักร้อง
ขอบคุณมากเลยนะคะ
ขอบคุณนะคะ
เทวดานางฟ้า
พี่หนูไปก่อน
ไปแล้วแม่ไปแล้ว
ทำนี้ละของผู้ใหญ่เซตที่หนึ่ง
อันนี้กุยช่ายเบตงค่ะ
วิ่งเสร็จหมุนซ้ายขวาหันแล้วเข้าจุดไป ขั้นที่สามกับขั้นที่
สวัสดีค่ะ มีทั้งทอดและแบบนึ่งนะคะ ค่ะ สวัสดีค่ะ นี่นี่เพื่อนๆ
จากเบตงเลยค่ะ
อ่ามาจากเบตงเลยนะคะ เจ๊ปูค่ะเพื่อนๆ กล่องละหกสิบบาท อันนี้เขาเรียกกุยช่ายนึ่งกุยช่ายนิ่มอะค่ะ หรือว่าแบบนึ่งอะ หกสิบบาทเท่านั้น กุยช่ายเบตง ด้านหลังทำกันใหม่ๆเลย
ใช่ค่ะทำสดๆใหม่ๆเลยค่ะ
ผู้ใหญ่ชุดที่สอง
ขอบคุณมากนะคะ
พี่รัชเดชให้คิวไป
เปลี่ยนมือก่อนนะคะ มือมือซ้ายเมื่อยแล้ว เปลี่ยนเป็นมือขวาบ้าง ลูกชิ้นค่ะ นี่เพื่อนๆภูวนาถ ภูวนาถค่ะ ภูวนาถกะหรี่สองปั๊บนะคะ สวัสดีค่ะพี่ ร้านนี้ร้านคิวยาวนะคะ ที่ไปโอทอปน่ะ คนเพียบเลย อยู่ อยู่ทางด้านเวทีค่ะเพื่อนๆ
ตรงนี้คิวตรงนี้
ภูวนาถกะหรี่สองปั๊บนะคะ มี มีหลายไส้นะคะ ถั่วไข่เค็ม ไส้ไก่ ไส้ถั่วนะคะ ชิ้นละยี่สิบบาท ยี่สิบห้าบาท แห้งและกรอบมากค่ะ ขอบคุณมากนะคะ
อ่ะ หน้านั่งคุกเข่า
ร้านขอบคุณสตูลนะคะ
แถวที่สองยกก้น
เป็นพวกชาค่ะ
แถวที่สองยกก้น
ข้าวเหนียวมะม่วงนะคะ ไอศกรีมข้าวเหนียวมะม่วง
เทวดานางฟ้าทำท่า
อันนี้มีเต้าหู้ทอดค่ะ
มันดูแน่นเนาะ
ร้านอันดาข้าวหมกนะคะ จังหวัดกระบี่
พอลงมาปุ๊บครูขออนุญาต
มีต้มแซ่บเอ็นแก้ว เนื้อข้างใน ซุปเนื้อเอ็นแก้ว เนื้อข้างในนะคะ
อ่าหนูยืนไปนู่นเลยไปไกล ทำแถวเดียวเลยลูก ดูเพื่อนก็ได้ว่าหนูอยู่เทวดานางฟ้า อ่านั่งลงกัน
อ๋อขีดเขาขายเป็นขีดค่ะเพื่อนๆขีดละแปดสิบ
อันนี้หมายความว่าแถวที่สามเสร็จแล้ว ตอนผู้ใหญ่ลงนะทำท่าเหมือน โอเค step
ก๋วยเตี๋ยวเรือคลองสระบัวค่ะ
เทวดานางเออนักร้องนักดนตรี
อันนี้ก็กระจุ๋มกระจิ๋มน่ารัก ชามละยี่สิบบาทเพื่อน
เทวดานางฟ้าทำท่าสิลูก
ๆ ยี่สิบบาทเจ้าค่ะ
เทวดานางฟ้าทำท่าลูกนักร้องนักดนตรียืนนิ่งครับ ไม่เท้าลำโพงครับยืนนิ่ง
ขายถูกอ่ะ นี่ยี่สิบบาท
หันหน้าตรง
แอบกลืนน้ำลาย แม่แป้นตากใบค่ะ สวัสดีค่ะ
ขออย่างนี้ลูก ขอตรงข้างหน้าเทวดานางฟ้าคนละหนึ่งเลยมันจะได้
นี่ร้านขนมนะคะปั้นสิบ มีกุเลาทองด้วย สวัสดีค่ะ นี่กุเลาแม่แป้นนะคะ
คนหนึ่ง
ปลากุเลาตากใบคุณภาพค่ะ อุ้ยน้ำพริกปลากุเลา
ใช่ค่ะ อันนี้เป็นน้ำพริกปลากุเลาคั่วกลิ้งแล้วก็หยองปลากุเลาค่ะ
มีหยองปลากุเลาด้วย
ใช่อันนี้จะเป็นเมนูพิเศษเฉพาะออกงานนะคะจะเป็น
ขอที่หนึ่งบอม ขอวิสัม
ไก่สับปลากุเลาเค็มนะคะเดี๋ยวจะ
โจ๊ก
อ๋อ
เสิร์ฟพร้อมเครื่องยำด้วย
มีมีเครื่องยำด้วยอ่ะ
ใช่ค่ะ
หกสิบบาทเหรอคะ
ใช่ค่ะพร้อมข้าวเลยเวลาทานก็คือบีบมะนาวก็จะมีพริกซอยหอมซอยให้ด้วย
อยู่ระหว่างคู่ลูก
มีพริกซอยหอมซอยนะคะนี่ทานแบบนี้
ค่ะแล้วก็แนมเป็นเอ่อ ผักชีอร่อยมากเลย
อ๋อ มีผักชี นี่ลองลองมากันได้ค่ะเพื่อนๆ วันอื่นก็ทำใช่ไหมคะ เมนูนี้ทำทุกวันค่ะนะ ร้านชื่อร้านกุเลาทองแม่แป้นตากใบนะคะ
ใช่ จากนราธิวาส
ขอบคุณมากค่ะ มาจากนราธิวาสเพื่อนๆ ไส้อั่ว ไส้อั่ว ไส้อันจิ๋ว ไส้อั่วข้าวหอมนะคะ ไส้อั่ววุ้นเส้น นี่คือน้ำลายเป็นรอบที่ร้อยแปด <laughs> ข้าวแต่น้ำแตงโม อันนี้ลำปางค่ะนะคะ ข้าวแต่น้ำแตงโมจีรวัฒน์นะคะ นี่ โรย โรยน้ำตาลกันสดๆใหม่ๆค่ะ
เดี๋ยวตรงนี้
เป็นน้ำตาลอ้อยนะคะ ไก่ทอดอันนี้แบบเห็นสมุนไพรเลยนะคะ สวัสดีค่ะ ร้านครัวคุณจ๋าจังหวัดน่าน สวัสดีเจ้า มีน้ำพริกอ่องด้วย
อ่องค่ะ แกงแคไก่ค่ะ
อ่า อันนั้นน้องกำลังทำกำลังแรปอยู่นะคะ
ค่ะ
เป็น
ค่ะ
แกงแคไก่ค่ะ
แกงแคไก่ใส่มะแขวนค่ะ
มะแขวนคือ
ของดีเมืองน่านเจ้าเป็น
ของดีเมืองน่าน
จ้าเป็นสมุนไพรชนิดหนึ่งค่ะ
อ่ะ
มะแขวน
ซึ่งค่ะเป็นมะแขวนค่ะ
ครูขอซ้อม
เป็นอ่า
ครูขออนุญาตรันคิว
คล้ายๆกับถ้าเป็น
อธิบายความเข้าใจให้ให้ตรงกันเนาะ
หม่าล่าค่ะเป็นเป็นพริกเหมือนพริกแกงของหม่าล่า
มาล่าอ๋อ
อันนี้เป็นมะแขวนนี่คือจะเป็นของทางเหนือ
จะเป็นพริกแกงมาล่า
เรารำเสร็จ
เราค่ะ
เนี่ยได้เห็นไก่ลิก็รู้แล้วว่าเป็นพวกเครื่องสมุนไพรทั้งนั้นเลยนะคะ
เรียบร้อย
เนี่ย
ใช่ค่ะ
ลูกพอรำเสร็จ
ลองชิมได้นะคะ
ค่ะ ขอบคุณมากค่ะ
ได้ค่ะ
ไม่เป็นไรค่ะ
ยกเก้าอี้ลง
อ่านี่มาแล้วค่ะนะคะ
ไปที่ stage กับลูก
แกงแคไก่บ้านนะคะ
พี่ที่ stage จะเป็นคนเอาเก้าอี้ลงเองนะเอาเก้าอี้ลง
แกงแคไก่ค่ะ
เอาเก้าอี้ลงเสร็จปุ๊บ
ค่ะ เป็นใหม่ๆเลยค่ะ แกงแคไก่ค่ะใช้สมุนไพรนะคะจากจังหวัดน่านค่ะที่กรุงเทพไม่มีขาย
อ่า ที่กรุงเทพจะไม่ได้รสชาติแบบนี้นะคะ
ไม่ได้ค่ะ
จะไม่ได้อะไรที่แบบว่าเป็น original เข้มข้นแบบนี้
ใช่ค่ะจะไม่ได้
ขอบคุณมากเลยนะคะ
ค่ะขอบคุณค่ะ
มาได้มาได้เพื่อนๆ อยู่ก่อนร้านสุดท้ายนะ หมูสะเต๊ะค่ะ หมูสะเต๊ะร้านเดียวกับไอ้นี่นะคะ ร้านอยู่ตรงกับอ่า ขนมจีนน้ำยาค่ะ
หนูกับฮอนโจ หนูกับฮอนให้
ถอยนะคะ โอ้แดดออก
ฮอน
เนี่ย
โล
แมลงปอก็บินนะคะ ล้อ ล้อลม <laughs> ล้อแดด แล้วก็ ร้านค้าก็ที่หันหน้าเข้าหาแดดก็
ต้องรอนักดนตรีครูขอเรียบร้อยด้วย
ก็กางร่มกันอยู่นะคะตอนนี้เป็นเวลา ห้าโมงสามนาทีค่ะ มีฟาร์มผึ้งด้วยอ่ะ อ่า ได้ยินเสียงต่างชาติแล้วนะคะ ได้ทานของดีของอร่อยจากประเทศไทยนะคะ ติดตรึงใจไปแสนนานค่ะเพื่อนๆ เขายืนลุมร้านกาแฟบ้านซับศิลาทองสีคิ้วกันอยู่นะคะ อ่า ลิดก้มให้นิดหนึ่งอย่างนี้ นี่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  นี่ น่ารัก
So you all to
ออก
we have got the Thai traditional cuisine
ดูซิว่าตรงไหนที่เรายังไม่ได้ไปบ้างเอ่ย
So many of them you might
กลุ่มงานไม้หินธงชัยนะคะ มี อันนี้มีอะไรกินอะ
just for you to
ปลาส้มค่ะเพื่อนๆ ปลาส้มนะคะ
they will have some
งาช้างเหรอ
food for you to
ของดีหมู่บ้านช้างจังหวัดสุรินทร์ค่ะ
This will um,
โอเค อ่ะสมมุติขอเปิดงานอย่างเป็นทางการคู่ขึ้นปัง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 เดิน เดินไวลูกเดินไว
อันนี้ชุมชนคุณธรรมบ้านเชียงนะคะจังหวัดอุดรธานีค่ะ
โค้งถือมือขวามือซ้ายรองค่ะมือซ้ายรองฐานล่างนะลูก ดูจุดนะ
มีน้ำดื่มได้นะคะ น้ำประปา ตรงนี้จะแสงแรงนิดนึงนะคะ ตรงกายศาสตร์แม่แม่กายศาสตร์แม่วาสนานะคะ แล้วก็เป็นของ อ่า โต๊ะนั่งทานนะคะ ขนาบซ้ายขวาค่ะเพื่อนๆ อ่า ประมาณนี้นะคะ สงสัยว่าตรงโซนน้องที่เขาสาธิตขนมโบราณหรือว่าของกินโบราณหาทานยากเนี่ย ต้องเย็นกว่านี้นะคะ เราถึงจะได้เห็นนะคะ เพราะว่าแดดมันร้อนมากอ่ะ งั้นเดี๋ยวปิดคลิปที่สองตรงนี้แล้วกันนะคะ เดี๋ยวตรงกลางไปละเลียดบรรยากาศสวยๆตอนช่วงเย็นกว่านี้ดีกว่านะคะ
สาวสาวเท้าไวนะ
วันนี้ขอบคุณมากเลยค่ะ มีโอกาสอยากให้มานะคะ ถึง สิบห้า กรกฎาคมนะคะพศสองพันห้าพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด
ปึ๊บชุดที่หนึ่ง
ค่ะ
So when it's around
ตรงจุดนี้เป็นจุดที่เขาเขาแสดงไฟนะคะ สามารถถ่ายรูปได้นะคะ เนี่ยตอนกลางคืนจะมีไฟสวยเลย วันนี้ขอบคุณมากค่ะที่รับชมและติดตามนะคะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe กดกระดิ่งติดตามเป็นกำลังใจให้กันนะคะ ขอบคุณมากค่ะ